สวัสดีครับ อยู่กับช่างมดเกษตรเลี้ยงตนครับ เดี๋ยวพามา จับปลานะครับเอาไปปล่อยนะครับ น้ำ แห้งครับ พอดีว่า ไม่ ทั้งอีกาทั้ง นกกระยางแล้วก็เหยี่ยวนะครับ มากินปลาก็เลยจะจับออกเอาไปปล่อย ตอนแรกก็ว่าจะเปิดน้ำใส่ให้มัน เต็ม นะครับ แล้วก็ให้ปลามันอยู่ในนี้ตลอดเลยนะครับแต่ว่าไม่ได้แล้วครับ น้ำ ออกไม่ทันแล้วครับ น้ำใต้ดินมันลดเยอะนะครับ ออกไม่ทันก็เลยไม่เปิดสายแล้วก็จะ จับปลาไปปล่อยดีกว่าเดี๋ยวค่อยบริหาร จัดการ พื้นที่ ตรงนี้ใหม่นะครับ ว่าจะขุดนี่แหละครับ ด้านข้างนี่แหละครับรอบๆข้างๆนี้นะครับ รอบเลยนะครับ จะทำให้รอบเลยครับรอบบ่อเนี่ย เนื้อที่ก็ประมาณไร่ ไม่ถึงไร่นะครับงานหนึ่งนะครับ ในนี้ก็จะมีปลา ดุกนะครับปลาช่อน
ปลาสลิดเลยเยอะ
ปลาสลิด
ปลาตะเพียน
ตะเพียนขาวปลานิลไม่รู้จะเจอหรือเปล่าแล้วก็นวลจันทร์นะครับ แต่สลิดในนี้เยอะนะครับเพราะว่ามันขยายพันธุ์เร็วนะครับปลาสลิดนี่ครับ แล้วก็โตเร็วด้วยครับ
ตินะเฮ้ยจับเปลี่ยมเนี่ยเอง
นี่ครับลูกปลาสลิดนะครับ มีแต่ลูกปลาสลิดทั้งนั้นนะครับ
หมดหรือยังพ่อตรงนี้
ก็เลยเดี๋ยวจะ ขุดนะครับ ไม่ได้ใช้รถขุดนะครับคนนี่แหละครับคน <laughs> ด้านข้างนี้เดี๋ยวเอารถ ไถลงมา ไถเป็นร่องก่อนนะครับ อาจจะให้ลึกด้านข้างนะครับ ลงไปอีกสัก ฟุต2 ฟุตนะครับ แล้วก็จะให้น้ำมันอยู่ด้านข้างรอบนี้นะครับตรงกลางนี้เราก็ จะปลูกข้าวเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ก็คือ เอาปลาออกไปก่อนแล้ว รอให้น้ำมันแห้ง นะครับ แต่ถ้า มีงบประมาณก็อยากเอารถแมคโครมาลงนะครับ <laughs> พูดง่ายๆ แต่ว่าไม่มีงบประมาณเราก็เลยจะขุด ด้วยมือเราเองนะครับเอารถไถมาไถเป็นร่องให้ลึกเท่าที่รถไถจะไถ
มันมองไม่เห็นไม่เป็นไรหรอกพ่อ
ลงลึกได้นะครับ
เดี๋ยวทำอย่างนี้เอาไว้เดี๋ยวให้ปลามันมาเข้า เอาอันนั้นมาซะมา
แล้วก็จะ ขุดเองนะครับ ได้ลงลึกอีกสัก
ไรมาไรมัน
ฟุต2ฟุตก็ เอาแล้วครับ อย่างน้อยก็ปีต่อไปน้ำก็ไม่แห้งแล้วเราเปิดน้ำ
นี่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 
ไม่ได้ไม่มากก็ไม่เป็นไรแต่ให้
นี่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 
มีน้ำพอได้ เลี้ยงปลาอยู่ในนี้นะครับ แต่ตรงนู้นเยอะมากเลยครับแต่ไม่รู้ว่า จะจับเอาหรือเปล่าเพราะว่า น้ำมันยังเยอะอยู่นะครับ ลูกหอยในนี้นี่เยอะมากนะครับ ครับ ลูกหอยตัวเล็กๆครับ ตั้งแต่เท่า ไม้ เท่าตะเกียบนะครับ เยอะมากครับ
นี่ปันมีได้ก็เจริญ
มีทั้งอะไรต่ออะไรไม่รู้ครับในบ่อนี้นี่ เยอะแยะ เยอะ ได้อะไรก็เอามาปล่อยทิ้งไว้ในนี้นะครับ นี่พอนี้นี่ ฮะ ที่ตรงนี้นี่ตัวหนึ่ง นั่นตรงนั้น ตรงนู้น นั่นแหละ
สเดทม นี่นี่ โอ้ย
ปลาสลิดนะครับ
มันจะปลาสลิดนะ ติเลียนอีอา
ไหนหายจ้ะ
เอ้ยมันเอเตรเอ็นไงปลา มันปุ โตตบัด
นี่มีทั้งลูกอันนี้ด้วยนะครับนี่ลูก แมงตับเต่านะครับ หอยเชอรี่ครับนั่น ตรงนั้น
បានអាមួយនោះអាមួយ อันนี้ตู้อันนี้ทุ่มหน่อยมันตรง
ต้องระวัง ใส่ถุงเท้า ถุงมือครับ
เย้
เจอไหมใหญ่
มันเจอแต่มันสะบัดมันก็ไปปลิ้ว จับยากนะ ยกกระนิ้วมือก็ได้ ตัดเนี่ย น่ะมีแมงตับเต่าเนาะ แหมมันคืนติดเต้ ตัวตราเลื่อนล้อ เงินเชอรี่เด็กเต้
เยอะมากเลยครับเชอรี่
เชอรี่เอง
นี่ถ้าน้ำ บาดาลเรามันไม่ลดนะครับก็ อาจจะ สูบ ขึ้นมาใส่นะครับแต่พอดีมันลดนะครับมัน
บัตตัวบัตตัวเอา
นู่นครับต่อมาจาก
นู่น
ในบ้านนู่นครับ เลย เดี๋ยวเราค่อยบริหารจัดการกันใหม่ดีกว่าครับ ในนี่นี่เยอะครับ กล้าพูดเลยนี่เยอะมากในนี่นี่ ประมาณ ไม่ต่ำกว่า 30-40 โลนะครับ
ไปก็ได้เวีย ตราเต้ บ้านเตกระ อย่างนี้บ้านเตรสลิ
เอาไปปล่อยที่บ่อใหญ่
อีนี่รัวเอาเฮ้ยทำเฮ้ยจะทำตัง โอ้ยจอลนี่เตรสจรเนี่ยยังจับเตรสเองจอล
มีแต่ปลาสลิดเลยครับ
นี่
ตรงไหน
อย่าเลิงเหรอปวดอย่าเลิง
หญ้าเยอะครับจับไม่ได้หมดครับ มันซุกอยู่ในใต้หญ้านะครับ ตรงไหน อ๋อเจอแล้วใหญ่ นั่น
ตรงไหนอีก ไหน เลยนะตั้งห้าให้ไปก่อน เตร
นั่น เจอไหม
จะเดินถนนในก็ตั้งห้าจบ โอ้ไปประตูอ่ะ
นั่น ปลาช่อน ครับ
เยอะเยอะ
ปึ๊บ นี่เรียบร้อยครับ ปลาช่อน
ไปจวกไปซวกเองแต่เวียนเป็นนูตราติดจะมือเตรียพอ
ต้องให้แดดร้อนจัดๆแล้วมันก็จะ
มาเอามา
ขึ้นมาเองครับ
เอามาอะไร อันนี้ปลาชน
ไปช่องเอาไปเลย
ไอ้ตุกสีตุกจกเนาะ อันนี้ได้ปลาตะเพียนกี่ตัว ตัวเดียว
ตัวเดียว
ปลาสลิดไอ้นับไหมกี่ตัวนี่
โอ้ไปเสียหน้าไป
อ๋อ ก็นับเลยเนาะ คัดปลาใหญ่ๆเอาไว้กินหน่อยวะ สองตัว
เดี๋ยวจะ จับช่วยพ่อกับแม่จับปลา อันนี้นะครับ
เนาะ จอตรา
จะลากได้อยู่บ่
โอ้หลากได้อยู่บ่พ่อ
ปลามันสุกนี่อยู่ตรงนี้นี่ข้างบนนี้นี่
ดู
ปลานะ นี่นะมันสุกอยู่ที่ข้างบนนี้นี่
จะลาก
ไอ้ลากทางนู้นมันก็ลากได้อยู่
สนังกรวบเลยพรึบตัวว่า ไปเก็บพอเตี้ยน รถเตี้ย
เปิดตรงนั้นมันใหญ่ ขนาดตรงนั้นนะ
ตัวทำไรไปนู่น
หรือปิดก็ได้
ปิดกระซาบอีก
ได้ไหม
ได้มั้งน้ำมันถึงไหนเดินดู
นี่ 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 ตรงนั้นแหละ นี่ก็มี
เรียกเรียนลงไปอึดเอง
แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ